ผมสืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามหกหนึ่งห้า สามหกหนึ่งหก บทที่ สามพันหกร้อยสิบห้า เมื่อกล่าวเช่นนี้เว่ยเหลียงก็ดึงกระเป๋าเดินทางและออกจากโรงแรมไปอย่างก้าวกระโดด ในเวลานี้สมิธรู้สึกราวกับว่าเขาถูกขายหน้า ในขณะที่เขาตกตะลึงเว่ยเหลียงออกจากโรงแรมไปแล้ว เขามองลงไปที่กล่องยาจิวเอ็กวนไซซาวพิวบนโต๊ะและโกรธมากเขายกมือขึ้นแล้วโยนกล่องยาลงในถังขยะ เขาพูดด้วยความโกรธเหมือนท้องเสียว่า ยาใจจะยาบ้าอะไรเนี่ยนี่มันบ้าชัดๆ ฉันทุ่มเงินหลายล้านเหรียญไปกับการทดลองเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อรักษาลูกชายของฉัน แม้ว่าประธานาธิบดีจะเป็นมะเร็ง แต่การรักษาที่เขาทำได้จะไม่มากไปกว่าการรักษาของลูกชายฉัน ฉันไม่สามารถรักษาได้มันใช้ความพยายามอย่างมากดีเขายาสิทธิบัตรจีนอือแบบนี้จะรักษาให้หายได้อย่างไร ในเวลานี้พนักงานประชาสัมพันธ์ที่ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังไม่ออกมารบกวนทั้งสองคนก็รีบออกมาถามว่าคุณสมิธเกิดอะไรขึ้นคุณเว่ยไปแล้วหรือ สมิธพูดอย่างโกรธเคือง เขาไปแล้ว นักประชาสัมพันธ์ถามอย่างงุ่มง่าม อาหารใกล้จะพร้อมแล้วหรือจะให้ผมเสิร์ฟก่อน แม่งเอย สมิธดุอย่างฉุนเฉียว ฉันอยากจะบอกคุณว่าการทำอาหารของเชฟคุณแย่กว่าเรื่องไร้สาระถึงหนึ่งหมื่นเท่า ถ้าไม่ใช่เพราะหาเงินฉันเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองอาหารมันยัดเข้าตูดเขาแล้ว เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ตกตะลึงไปชั่วขณะ และฝันว่าสมิธซึ่งเป็นสุภาพบุรุษจะโกรธเคืองเช่นนี้ แต่เขาก็เข้าใจดีเช่นกันว่าสมิธต้องอารมณ์ไม่ดีแน่ๆและในเวลานี้เขาไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ ดังนั้นเขาจึงรีบพูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณสมิธไม่ต้องห่วงคราวหน้าเราจะเปลี่ยนเชฟแน่นอน ในเวลานั้นเราจะเชิญเชฟชาวฝรั่งเศสมิชลินสตาร์จากนิวยอร์กมาเสิร์ฟคุณเอง สมิธส่ายหัวและพูดอย่างเย็นชา ไม่จำเป็น พูดถึงเรื่องนี้เขาทรุดตัวลงและพูดด้วยตาสีแดงว่า นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันร่วมมือกับคุณ มันจะมีเรื่องแบบนี้อีกในอนาคต อย่าโทรหาฉันอีก ในขณะนี้สมิธชัดเจนมากในใจแล้วว่าลูกชายของเขาได้รับความรอด แม้ว่าตอนนี้เขาจะบอกเว่ยเหลียงว่าเขายังคงหวังที่จะทำการบำบัดด้วยภูมิคุ้มกันแบบทีเซลล์มูลค่า สี่แสนเจ็ดหมื่น เหรียญสหรัฐของโนวาทิสสำหรับลูกชายของเขาต่อไป แต่เขาก็มีความชัดเจนในใจว่าเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนั้นยังห่างไกลจากการเป็นศัตรูตัวฉกาจของมะเร็ง มันมีผลการรักษาที่ดีสำหรับมะเร็งเม็ดเลือดและมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเท่านั้น แต่ผลต่อเนื้องอกที่เป็นก้อนนั้นเป็นเรื่องทั่วไป ในการเผชิญกับผู้ป่วยที่มีเนื้องอกแข็งระยะสุดท้าย การบำบัดด้วยภูมิคุ้มกันประเภทนี้ มูลค่า สี่แสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์เปรียบเสมือนการเกลี้ยกล่อมโดยให้ผลเพียงเล็กน้อย การเปรียบเทียบที่ไม่เหมาะสมเหมือนกับว่าลมพัดผายลมออกไปได้ง่าย แต่ยากที่จะเป่าอึให้หมดสิ้น นอกจากนี้ตอนนี้เขาอยู่ทุกด้านและเป็นการยากที่จะเก็บเงิน สี่แสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สำหรับการรักษาครั้งต่อไป รายได้ปกติของสมิธสูงมากและครอบครัวของเขาก็มีประกันสุขภาพที่สมบูรณ์มากด้วย อย่างไรก็ตามประกันสุขภาพครอบคลุมการรักษาทั้งหมดที่นำไปใช้ในเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการและรวมอยู่ในประกันสุขภาพแล้ว เพื่อช่วยชีวิตลูกชายของเขาสมิธได้ใช้ความสะดวกของตนเองเพื่อติดต่อกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ชั้นนำของโลกและเทคโนโลยีทางการแพทย์มากมายที่ยังอยู่ในขั้นทดลอง ค่ารักษาพยาบาลประเภทนั้นสูงมาก และการประกันสุขภาพไม่สนใจเลยและไม่ต้องเสียเงินสักบาท ดังนั้นในเวลาไม่กี่ปีสมิธได้ลงทุนสินทรัพย์หลายล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ในจำนวนนี้อย่างน้อยมากกว่าครึ่งหนึ่งมีความคล้ายคลึงกับรายได้สีเทาในปัจจุบัน ตอนนี้เขาไม่สามารถจ่ายได้อีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นเขารู้อยู่ในใจว่าสถานการณ์ของลูกชายเริ่มแย่ลงไปอีกตาบอดและหูหนวกตามมาทีละอย่าง ตามแนวโน้มนี้หนึ่งเดือนเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุด มันแย่กว่านั้นนิดหน่อยบางทีแม้แต่สัปดาห์เดียวก็เอาตัวไม่รอด ในกรณีนี้เขาไม่จำเป็นต้องทำเงินพิเศษต่อไปจริงๆ นักประชาสัมพันธ์ยังคงคิดหาวิธีเกลี้ยกล่อมเขา แต่เขาลุกขึ้นยืนหันหลังและต้องการจะออกไป บทที่ สามพันหกร้อยสิบหก อย่างไรก็ตามหลังจากเดินไม่กี่ก้าวเขาก็นึกถึงสิ่งที่เว่ยเหลียงพูดก่อนจะจากไป ดังนั้นในหัวใจของเขาเขายังถามตัวเองว่า เจ้าหัวเซี่ยคนนั้นดูเหมือนจะผิด ทำไมเขาถึงใช้เวลามากในการบินไปครึ่งโลกและใช้เงินห้าหมื่นเหรียญเพื่อมาหาฉันและพูดเรื่องไร้สาระ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็รีบหันกลับมา เมื่อเห็นว่านักประชาสัมพันธ์กำลังจะเอาถังขยะออกไป เขาก็รีบโพล่งออกมาว่า อย่าเพิ่งเอาไป วางถังขยะลง นักประชาสัมพันธ์ถามด้วยความประหลาดใจ คุณสมิธ คุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า สมิธเดินไปหาเขาคว้าถังขยะจากมือของเขาจากนั้นจึงหยิบกล่องยาของจิ่วซวนใจซาว หันหลังกลับและออกจากร้านอาหารพร้อมกับกล่องยา นอกร้านอาหารในเวลานี้เว่ยเหลียงไม่ปรากฏให้เห็นอีกต่อไป เมื่อไม่กี่นาทีก่อนเว่ยเหลียงขึ้นแท็กซี่แล้วและไปที่โรงแรมที่จองไว้ใจกลางเมืองวอชิงตัน เขารู้อยู่ในใจว่าคนอย่างสมิธที่ดื้อรั้นอย่างยิ่งจะไม่ได้รับมัน ดังนั้นเขาจึงต้องหาวิธีใช้แผนชุดที่สองของเย่เฉินอย่างรวดเร็ว นั่นคือการหาวิธีหาดาราดังในอเมริกาและต้องเป็นดาราที่ป่วยเป็นมะเร็งอยู่แล้ว บนรถแท็กซี่ไปโรงแรมเขาได้เริ่มค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องบนโทรศัพท์มือถือของเขาแล้ว โดยหวังว่าจะพบผู้ทดสอบยาที่เหมาะสมที่สุด ขณะที่มองหาเขาเขายังไม่พอใจกับท่าทีของสมิธและอดไม่ได้ที่จะกระซิบในปากว่า ชายผู้นี้สะดุดตาจริงๆเขาไม่เชื่อในยาวิเศษที่ทำโดยอาจารย์เย่ ฉันบินไปสิบครั้งพันครั้ง อยากพาโชคดีที่ใครหลายคนใฝ่ฝันแต่เขาไม่ต้องการ ไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าเขาจะเสียใจในอนาคตอย่างไร ในเวลาเดียวกันเจมส์สมิธก็ขึ้นรถของเขาด้วยเขาไม่รีบสตาร์ทรถทันทีแต่เอาจิ่วซวนใจเซามาไว้ในมือและตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเขามองไม่เห็นเขาจึงแยกมันออกเขาจึงเปิดกล่องยาและพบว่าเป็นแผ่นยาพลาสติกผ่านวัสดุโปร่งใสเขาสามารถเห็นได้ว่ามีเม็ดกลมสีดำเจ็ดเม็ดอยู่ข้างใน เขาดึงยาเม็ดหนึ่งออกจากกระดานพลาสติกโดยไม่รู้ตัว และเมื่อดึงแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ออก กลิ่นสมุนไพรแรงๆก็ระเบิดออกมา สมิธรู้สึกประหลาดใจกับกลิ่นนี้แต่ความคิดแรกของเขาคือพึมพำอย่างควบคุมไม่ได้ ด้วยกลิ่นที่หนักหน่วงเช่นนี้ มีกลิ่นหอมหรือสารอโรมาใหม่ๆในนั้นหรือไม่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาอดไม่ได้ที่จะผิดหวังถอนหายใจวางยาบนนักบินร่วมแล้วขับรถไปโรงพยาบาล เมื่อเธอมาที่โรงพยาบาลภรรยาของเธอกำลังนั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องไอซียูและเธอสามารถเห็นลูกชายของเขานอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลผ่านหน้าต่างกระจกบานใหญ่ เมื่อลูกสาววัยแปดขวบเห็นเขากลับมา เธอกอดเธอและถามว่า พ่อพี่ชายของฉันกำลังจะตายไหม สมิธรีบปลอบ อย่าคิดมากพี่ชายของเจ้าจะไม่ตาย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ตัวเขาเองก็เจ็บจมูกไม่ได้ ไม่นานหลังจากนั้นเขาพบว่าลูกชายของเขาในวอร์ดใช้เครื่องช่วยหายใจจริงใจจริง แม้ว่าอาการของลูกชายจะค่อนข้างรุนแรง แต่ระบบทางเดินหายใจของเขาไม่มีปัญหาใหญ่ ดังนั้นเขาจึงไม่จริงจังพอที่จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ยิ่งกว่านั้นตอนที่เขาจากไปเมื่อกี้ลูกชายของเขาล้มลงเพราะหูหนวกหมอให้ยาระงับประสาทแก่เขาในปริมาณที่ปลอดภัย เขาไปเองหลังจากที่เขาหลับไปเขาจึงไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้เครื่องช่วยหายใจขณะหลับกับเด็ก เขาจึงรีบถามภรรยาว่า เจนนี่จิมมี่ใช้เครื่องช่วยหายใจอย่างไร เจน สมิธ ภรรยาของเขาสำลัก หมอบอกว่าการทำงานทางกายภาพของเขาลดลงอย่างรวดเร็ว และออกซิเจนในเลือดของเขาลดลงเขาจึงใช้เครื่องช่วยหายใจ อย่างที่เธอพูดเธอควบคุมมันไม่ได้และพูดทั้งน้ำตาว่า เจมส์ หมอว่าจิมมี่อาจจะไม่มีเวลามากเกินไป